สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาทบทวนเกี่ยวกับการรับเคสที่สงสัยพวก heat stroke นะหรือโรคลมร้อนเนาะอุปกรณ์ก็จะมี cold pack นะคะ แล้วก็ประหลอดนะวัดก้นนะคะ ดูดีๆเนาะ KY Jelly หรือ Xylocaine Jelly นะคะ ก็ IV แบบเย็นๆ เพื่อที่จะให้ vaso มัน constrict vasoconstrict ก็คือทำให้เส้นเลือดมันหดตัวเพื่อที่จะแบบว่าลดความร้อนอย่างรวดเร็ว อันนี้จะเป็น normal saline แบบ lavage ก็คือใส่พร้อม NG tube นะคะ อันนี้เป็น syringe เนาะ แล้วก็มีการเจาะดูน้ำตาลนะคะในเลือด โอเค สมมุติว่าถ้าเคสมาน้องปังทำยังไงบ้าง
เคสมาก็อย่างแรก
ก็
ก็คือ ก่อนตอนมาค่ะจะมี พี่ทหารที่เป็นนายทหารแพทย์ค่ะเขาก็จะเช็ดตัวลดไข้มาก่อนแล้วล่วงหน้าเพื่อที่ลดอุณหภูมิในร่างกายค่ะ
โอเค
เรามีหน้าที่ วัดอุณหภูมิที่ทางทวารค่ะ
โอเค ทางก้นนะคะ
แล้วก็เจาะน้ำตาลปลายนิ้วนะคะเพื่อดูผลน้ำตาลในเลือดนะคะ
ได้
แล้วก็ช่วยกันเช็ดตัวนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ตามนี้นะคะ
ก็ cold pack นี่วางตรงไหนมั่งคะพี่อิ๋ว
Cold pack ก็เราจะไว้บริเวณที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร
จุดที่มันเป็น
จุด
รักแร้
ความร้อน
เก็บความร้อนใช่ค่ะ จุดเก็บความร้อนก็ตาม
จึ๊บใช่ไหมพี่
จักแร้ท้ายทอยนะคะหรือว่าข้อพับต่างๆนะคะ
ข้อพับ
ขาบริเวณขาหนีบนะคะ
โอเค แล้วก็ วัดไข้น้องปังวัดยังไงบ้างก็คือ ลอง
วัดไข้แล้วก็ต้องดูอุณหภูมิที่มันอยู่คาที่ประหลอดต้องให้ต่ำ
ทำความสะบัดก่อนเนาะ
หรือยัง
ใช
แล้วก็
่
ใส่ถุงมือ แล้วก็บีบเจลลี่ใช่ไหม
เจลลี่
แล้วก็ ใส่เข้าไปที่ก้นใช่แล้ว สมมติว่าได้แล้ว
สมมุติว่าได้แล้วแล้วเราก็สมมุติว่าใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วก็ทีจะมีคนนึงเสิร์ฟเจลลี่เราเสิร์ฟเองก็ได้ค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ไอ้นี่
ไม่ได้ทำ
แล้วก็ หลอดเจลลี่แล้วก็เสียบเข้าไปที่ทวาร
ให้ผู้ป่วยนอนตะแคง
นอนตะแคงแล้วก็เสียบเข้าไปที่ทวาร
ประมาณกี่นาที
ประมาณ
3-5 นาที
3-5 นาที
โอเคใช่แล้ว แล้วก็เจาะน้ำตาล อีกคนก็เจาะน้ำตาลช่วยกันเจาะน้ำตาลอีกคนก็วัดไข้เนาะโอเค แล้วก็เดี๋ยวพยาบาลก็จะเปิดเส้นให้น้ำเกลือตามออเดอร์หมอ โอเค
ขอบคุณ
วันนี้เรียบร้อยวันนี้ทบทวนกันแค่นี้ก่อนเนาะ
เรียบร้อย
ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ